ปัญหาส้นเท้าแตกเป็นปัญหาทั่วๆไปสำหรับหลายๆคน ยิ่งไม่ดูแลปล่อยให้เป็นหนักขึ้น ก็จะทำให้รอยแยกลึกขึ้น และเริ่มมีเลือดออก ทำให้รู้สึกเจ็บเวลาเดิน มาเริ่มต้นดูแลรักษาให้เท้าของเรากลับมาสวยสะอาดและดูสุขภาพดีกันค่ะ เตรียมน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา 2 ช้อนชา น้ำมันมะพร้าว 2 ช้อนชา น้ำผึ้ง 2 ช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปัญหาส้นเท้าแตกมักเกิดจากการขาดวิตามินแร่ธาตุสังกะสีและโอเมก้า 3 ซึ่งเราควรรักษาจากภายในสู่ภายนอกให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย โดยการกินอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญ ปัญหานี้มักเป็นบ่อยสำหรับคนที่ชอบเดินเท้าเปล่า และขาดการบำรุงทาผิวบริเวณนี้ เริ่มจากทำความสะอาดเท้าให้สะอาดก่อน เตรียมน้ำอุ่น และนำสครับที่ทำเตรียมไว้ ขัดบริเวณส้นเท้า ใช้แปรงขัดจุดที่แตก โดยขัดซ้ำๆไปเรื่อยๆ อย่างต่ำ 10-15 นาที หรือจะใช้หินขัดส้นเท้าก็จะทำให้ออกเร็วขึ้น หลังจากขัดเสร็จเช็ดเท้าให้แห้ง ก็จะเห็นรอยแตกเริ่มลอกออก ให้ขัดซ้ำๆอีกเรื่อยๆ เสร็จแล้วล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง และบำรุงผิวด้วยครีมบำรุงหรือน้ำมันมะพร้าว เราก็จะได้เท้าที่ดูสะอาดเนียนสวยขึ้น หลังจากการทำสูตรนี้ในครั้งแรก ไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้เห็นผลเร็วและเห็นชัดเจน กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ